3 เทคนิคใส่ปุ๋ยเคมียังไง ให้เขาปลดปล่อยธาตุอาหารได้นานขึ้น แน่นอนครับที่เรารู้กันนะครับ ปุ๋ยเคมีนะครับ โดยเฉพาะปุ๋ยที่เป็นแอมโมเนียมนะครับ ปุ๋ยยูเรียนี่นะครับ เขาจะปลดปล่อยธาตุอาหารได้อยู่ที่ 14 วันถึง 28 วันนะครับ และปุ๋ยเคมีนะครับ ถ้ามีไนโตรเจนสูงนะครับ อันนี้นะครับปุ๋ยในไนโตรเจนนี่นะครับ เขาจะมีสถานะเป็นแก๊สหรือเป็นก๊าซนะครับ เขาจะระเหยตัวได้เร็วนะครับ เราจะใส่ปุ๋ยเคมียังไง ให้เขาปลดปล่อยธาตุอาหารได้นานขึ้นนะครับ ข้อที่1ครับ ให้เราใช้ปุ๋ยเคมีผสมกันกับปุ๋ยอินทรีย์หรือปุ๋ยชีวภาพครับ เพื่อที่จะให้ปุ๋ยอินทรีย์หรือปุ๋ยชีวภาพนะครับห่อหุ้มปุ๋ยเคมี ให้เขาปลดปล่อยธาตุอาหารได้ทีละนิดทีละนิดนะครับ และเขาจะปลดปล่อยธาตุอาหารได้นานขึ้นนะครับ จาก20 กว่าวันให้กลายเป็น 2 เดือน 3 เดือนอย่างนี้นะครับ นี่คือวิธีการที่1ครับ และวิธีการที่2ครับ เมื่อเราผสมปุ๋ยอินทรีย์กับปุ๋ยเคมีแล้วนะครับ ในการใส่ครับให้เราใส่แบบฝังกลบครับ ให้เรากลบครับ เพราะในการกลบปุ๋ยนะครับ ปุ๋ยเคมีนะครับ เขาก็จะลดการระเหิดระเหยลงนะครับ หรือว่าถ้ามีฝนตกมาใส่ปุ๋ยเคมีก็จะละลายช้าลงนะครับ เพราะว่ามีปุ๋ยอินทรีย์ห่อหุ้มอยู่และเราฝังกลบไว้นะครับ เพราะนั้นครับวิธีที่2คือกลบปุ๋ยครับ ก็จะเป็นไถกลบหรือว่าขุดฝังก็ได้นะครับ และวิธีที่3ครับคือ เราจะต้องใส่ปุ๋ยในช่วงที่ความชื้นพอดีพอเหมาะครับ ไม่แห้งเกินไปนะครับ ไม่ชื้นเกินไปนะครับ ถ้าแห้งเกินไป ความชื้นไม่พอนะครับ ปุ๋ยเคมีก็จะละลายช้า หรือว่าปุ๋ยอินทรีย์ก็จะไม่ค่อยละลายนะครับ อันนี้เขาก็จะไม่ได้กินอาหารนะครับ เขาก็จะไม่ได้รับอาหารนะครับ แต่ถ้าความชื้นมากเกินไปนะครับ อันนี้รากยางก็จะไม่ดูดแร่ธาตุอีกครับ เพราะฉะนั้นให้เราใส่ในช่วงที่ความชื้นพอดีพอเหมาะนะครับ เขาจะได้ปลดปล่อยธาตุอาหารได้ทีละนิดทีละนิดและได้นานขึ้นกว่าใส่ปุ๋ยเคมีเดี่ยวๆครับ และนี่ก็คือวิธีการใส่ปุ๋ยเคมีที่ปลดปล่อยธาตุอาหารได้นานกว่าใส่ปุ๋ยเคมีเดี่ยวๆครับ หวังว่าความรู้นี้คงจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆที่ทำสวนยางพาราด้วยกัน เพื่อนๆมีปัญหาในการทำสวนยางพาราคอมเมนต์มาครับ